และสื่อนี้ครับต้องฟังกันชัดๆดีๆเลยนะครับ Apple Insider ยืนยันวันเปิดตัวเป็นวันที่ สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea two morrow official นะครับ วันนี้มีข่าวด่วนนะครับ ต้องรายงานแล้วก็อัปเดตกับทุกคนเลยนะครับว่า iPad mini เจ็ด นะครับ iPad Air รุ่นที่ หก นะครับกำลังจะเปิดตัวรวมถึงวันที่จะเปิดตัวด้วยนะครับ โดยสำนักข่าว tier หนึ่ง tier สอง tier สาม คือรายงานตรงกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ Apple Geek ครับ รายงานออกมาเลยนะครับว่า iPad Air หก iPad mini เจ็ด เนี่ยนะครับ จะมีการเปิดตัวออกมาแน่พร้อมกับการอัปเดตชิปเซ็ตนะครับ iPad Air จะได้ชิป เอ็ม ทู แล้วก็ iPad mini เจ็ด นะครับ จะได้ชิป เอ สิบหก Bionic นะครับ โดย nine to five Mac นะครับ ก็ได้ยืนยันเช่นเดียวกันเลยครับว่าฟีเจอร์นี้นะครับ มีการอัปเดตแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยออกมาภายในสัปดาห์นี้แหละครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งจะอัปเดตคลิปไปนะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวภายในเดือนนี้หรือว่าสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับยืนยันแล้วนะครับว่ามีวันที่ที่จะเปิดตัว iPad เนี่ยจริงๆนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะเปิดตัวอย่างเงียบๆหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามจนกว่าจะถึงวันนั้น เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกวันเปิดตัวนะครับว่าที่หลุดมาเนี่ยเป็นวันไหนกันแน่นะครับ โดยที่ iPad Air iPad mini หรือว่า iPad เพื่อการศึกษาเนี่ยจะได้รับการอัปเดตตัวชิปเซ็ตเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำนักข่าวที่หนึ่งอย่าง แม็กรูมัว ดอท คอม นะครับ ทั้งทวิตแล้วก็เขียนที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ เขาบอกว่า iPad เนี่ยมาในสัปดาห์นี้แหละครับ แล้วก็น่าจะเป็นเดือนแห่งความสุขเลยแหละ ที่เราจะได้เห็น line product นะครับของ iPad Line Up ทั้ง สาม ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น iPad mini iPad Air แล้วก็ iPad Entry Level นั่นก็คือ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็หวังว่า iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยจะได้ใช้ Apple Pencil รุ่นที่ สอง สักทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนดีๆก่อนส่งท้ายปีนะครับ ถ้าหากเขาเปิดตัวออกมาจริงนะครับ วันที่จัดจำหน่ายน่าจะเป็นช่วงปลายๆเดือนหรือว่าต้นเดือนพฤศจิกายนว่าประเทศไทยของเรานะครับ ก็ได้จัดจำหน่ายเป็น tier หนึ่งอยู่แล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่ และสื่อนี้ครับต้องฟังกันชัดๆดีๆเลยนะครับ Apple Insider ยืนยันวันเปิดตัวเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ ซึ่งเป็นวันพฤหัสเนี่ยจะมี iPad โมเดลใหม่นะครับ ที่จะ launch ออกมานะครับ พร้อมกับการอัปเดตสเปค ส่วนรูปร่างหน้าตา body เนี่ยน่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปน่าจะเป็นสีแล้วครับว่าจะมีสีใหม่สีอะไรที่เปิดตัวออกมา และนี่แหละครับเป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับที่นำมาฝากทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วถ้ามีข่าวเด็ดข่าวด่วนก็จะกลับมารายงานทำคลิปบอกทุกคนใหม่อีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ